อากาศหนาวกำลังจะมาเยือนแล้วนะคะ วันนี้สาจะมาสาธิตวิธีการคลุมไหล่แบบเก๋ๆแน่น ๆ และก็อุ่นๆมานำเสนอค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ เอาผ้าคลุมไหล่นะคะของคอไว้แบบนี้นะคะ ให้เหลือปลายข้างหนึ่งสั้นและอีกด้านหนึ่งยาวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จับด้านยาวนะคะ พันรอบคอมาแบบนี้ค่ะ ให้ปมทั้งสองข้างเสมอกันนะคะ แล้วก็เอาปลายที่เราพันรอบคอสอดไว้ด้านบนค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็สอดไว้ด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้เช่นเดียวกัน ดึงจัดให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยที่สองนะคะ เราจะทำเหมือนเดิมเลยเอาด้านหนึ่งสั้นด้านหนึ่งยาวอ่ะด้านยาวมารอบคอนะคะ แล้วก็จัดปมให้เสมอกันนะคะ ทีนี้นะคะ เอามือสอดไปด้านบนนะคะ แล้วก็ดึงปลายฝั่งหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะให้เป็นปมแบบนี้นะคะแล้วก็สอดอีกฝั่งหนึ่งดึงเข้ามาก็จะได้อีกลุคหนึ่งค่ะลุคนี้จะดู advance ขึ้นมานิดนึง มาต่อที่แบบต่อไปนะคะทำด้านหนึ่งสั้นด้านหนึ่งยาวทีนี้จะเอาด้านยาวมาสอดไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็พันรอบคอค่ะ เพื่อที่ให้มีรูอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เอามือสอดเข้าไปใต้รูเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมาดึงด้านยาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดึงสอดเข้าไปในรูเลยค่ะ แล้วก็ปัดไปด้านหลังแบบนี้ จัดทรงให้เอียงไปด้านข้างหน่อยนะคะ เราก็จะมีผ้าคลุมไหล่ที่แบบนี่เลยพาดไปด้านหลังแบบนี้เก๋ๆค่ะ มาต่อกันที่แบบสุดท้ายสำหรับคนขี้ลืมนะคะจำไม่ได้ทำง่ายๆแบบนี้เลยพับผ้าพันคอขึ้นมาเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ ให้มันเหลือสั้นๆแบบนี้แล้วก็มาพันไว้ที่คอ ทีนี้จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ เอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงอีกฝั่งหนึ่งดันลงมาแบบนี้ อันนี้คือ basic แล้วก็ง่ายที่สุดแล้วก็แน่นแล้วก็อุ่นแน่นอนค่ะ นี่เลย จะเอียงปมมาด้านข้างก็ได้นะคะ แค่นี้เลยค่ะ ใครจะเอาแจ็คเก็ตมาคลุมทับก็เก๋มากๆ ผ้าคลุมพลีทของเราผืนใหญ่มากแค่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ